สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูออเดิร์ฟหรือเมนูอาหารว่างหรือเมนูกินเล่นค่ะ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือเกี๊ยวกรอบค่ะพี่น้องนะคะ เกี๊ยวกรอบของหนูนี่จะบ่ได้ใส่เป็นลูกชิ้นหรือฮอทดอกหรือไข่นกกระทาเนาะค่ะพี่น้อง จะเอาหมูกุ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กุ้งที่หนูสับแล้วเรียบร้อยค่ะ และอันนี้ก็คือหมูบดเนาะค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้องก็คือสามเกลอค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีเนาะค่ะ พี่น้องเอาใส่ลงไปค่ะ ผสมใส่ลงไป หนูอาจจะเฮ็ดแบบว่าบ่มีพิธีรีตองนะคะพี่น้อง อาจจะอาศัยเอาแบบว่าบ้านๆนะคะพี่น้อง ถ้าบ่ถืกอกถืกใจหรือว่าให้บ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการปรุงเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้องใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะ หนูขอบอกว่าพวกไส้เนาะค่ะพี่น้อง ไส้ของเกี๊ยวนี้บ่ต้องเฮ็ดเค็มหลายค่ะ เพราะว่าเราต้องจิ้มน้ำจิ้มอยู่ค่ะ น้ำจิ้มของหนูก็บ่ยากค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มไก่นี่ล่ะค่ะ ที่เราซื้อกินตามท้องตลาดค่ะพี่น้อง ถ้าเราจะเฮ็ดเองก็ได้ค่ะ ก็เอาน้ำบักขามเคี่ยวนะคะ กับบักพริกโขลก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาแค่นั้นล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินจั่งซั้นค่ะพี่น้อง เพิ่นกินน้ำจิ้มไก่ค่ะ ต่อด้วยชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ส่ำนี้พอค่ะพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถุงมือบ่มีค่ะพี่น้อง อาศัยเอานี่เอาค่ะ หนูขอบอกว่าหมูเนาะค่ะพี่น้อง หมูนี่ค่ะ เอาแบบว่าแข็งๆเนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง แบบกำลังออกจากช่องฟรีซใหม่ๆ กำลังแบบเย็นๆจัดๆเลยค่ะพี่น้อง รับรองว่าไส้เกี๊ยวของเฮาเลยค่ะพี่น้อง สิเด้งนะคะ เฮาก็ขยำค่ะพี่น้อง เอ้ย หนูย้านพี่น้องหนวกหูค่ะ เอาละค่ะ หนูล้างมือแล้วเรียบร้อย ใส่จั่งซี้เลยค่ะ จั่งใดก็เอาไปทอดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อจ้า มือหนูก็สะอาดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นวดจนกว่ามันสิเป็นก้อน คือเฮาเฮ็ดส้มนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้มันดึงๆค่ะ กุ้งนี่ก็ค่ะ เป็นไปได้ก็เอาแบบเย็นๆ เป็นน้ำแข็งหน่อยๆหนึ่ง เอามาสับค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามานวดนะคะ ใส่ก็เท่าที่เห็นนะคะ ซีอิ๊ว ผงปรุงรส แล้วก็อันนี้ค่ะ ผักชีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ซีอิ๊ว ผงปรุงรส แล้วก็ชูรสค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป กระเทียม พริกไทย รากผักชีค่ะ ส่ำนี้พอค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะเอาไปปั้นใส่เกี๊ยวนะคะ จะได้มีความหอม ความเค็มนี่บ่ต้องเน้นเลยค่ะ เพราะว่าเฮาสิจิ้มน้ำจิ้มอยู่นะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการห่อค่ะ วิธีการห่อเกี๊ยวเนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านี่เฮาเอามาชุบช้อนซื่อๆ ค่ะพี่น้อง ปลายช้อนนะคะ เพื่อบ่ให้มันติดกันค่ะ จั่งซี้เลยค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง พับสามเหลี่ยมจั่งซี้ค่ะ ไส้นี่เฮาอย่าใส่หนาเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าใส่กระจายออกมา มันสิบ่กรอบนะคะ เฮาใส่แค่นี้ค่ะ แต่เจ้านายหนูอะค่ะ เพิ่นมักใส่แบบใส่เยอะๆ ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูขออนุญาตห่อไปเรื่อยๆ จนเบิดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาทำขั้นตอนการทอดกันต่อค่ะ แค่นี้ละค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูห่อเกี๊ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ หนูจะพามาทอดค่ะพี่น้อง ทอดก็ทอดน้ำมันไฟกลางๆ เนาะค่ะ ถ้าน้ำมันไฟแฮงค่ะพี่น้อง มันก็สิไหม้เนาะค่ะ เวลาทอดนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาอยากให้แผ่นเกี๊ยวมันฟอง มันพองนะคะพี่น้อง บางเทื่อเฮาทอดไปมันก็จะด้านๆ บ่ล่ะค่ะ อยากให้หม่องนี้มันพองๆ นะคะพี่น้อง เอาตะเกียบค่ะ ขยี้ขยี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะฟูฟองขึ้นมาค่ะ อย่าทอดไฟแฮงเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ไฟแฮงโพดค่ะ นี่ค่ะ พยายามปิ้นลงค่ะ จั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง มันก็จะพองนะคะ ก็จะกรอบค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เกี๊ยวเฮานี่มันสุกง่ายค่ะพี่น้อง ทอดพอไฟเหลืองก็โอเคแล้วค่ะ พอแผ่นเกี๊ยวมันเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เฮาขยี้ขยี้ค่ะพี่น้อง มันก็จะขึ้นเป็นฟองอากาศค่ะ เอานะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ นี่ก็จะได้เกี๊ยวแบบนี้นะคะ หนูทอดแล้วเบิดทุกแผ่นแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งค่ะ พร้อมน้ำจิ้มไก่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารว่างง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะ มื้อนี้หนูฟ้าวๆ ค่ะพี่น้อง งานเร่งค่อนข้างสิอมน้ำมันแหน่เนาะค่ะพี่น้อง พยายามเปิดไฟพอกลางๆ เลยค่ะ ไฟแฮงก็สิไหม้ ไฟอ่อนก็สิอมน้ำมันแบบหนูเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ่ได้ว่าของเจ้าของดีเนาะค่ะ อมน้ำมัน หนูก็ว่าอมน้ำมันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าวิธีการปรุงไส้ปรุงหยังเฮ็ดแบบคือหนูเฮ็ดนะคะพี่น้อง สิแซ่บเนาะค่ะ เฮาบ่มีกุ้งก็บ่จำเป็นต้องไปแล่นไปซื้อไปหาให้เปลืองเงินเด้อค่ะพี่น้อง เอาหมูเอาหยังก็ได้ค่ะ นิดๆ หน่อยๆ มาปั้นพอเป็นไส้ค่ะ เพราะว่าใส่ไส้หลายมันจะบ่กรอบเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มนี่ของหนูเป็นน้ำจิ้มไก่เนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็เอาบ๊วยเจียหรือน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้ ก็ถ้าบ่มีก็น้ำจิ้มไก่นี่ล่ะค่ะ ง่ายสุดค่ะพี่น้อง เอามาจิ้มนะคะ นี่ค่ะ เอามาจิ้มกับเกี๊ยวค่ะ กรอบๆ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ เนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ วิธีทำเนาะค่ะ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดขายนี่ก็โตละบาทพุ้นเด้อค่ะ พวกหนูไปซื้อมา วางไปเฝ้าไข้เจ้านายค่ะพี่น้อง บ่แม่นโตละบาทดอกค่ะ 10 โต 20 บาท ซื้อมา 10 โตนะคะ 20 บาทค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ตกตัวละเท่าใดล่ะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปฟ้าวๆ เนาะค่ะ ย้านบ่ทันเวลาเพิ่นสิกินนะคะพี่น้อง แต่ว่าหนูก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นค่ะ ได้เอาไปต่อยอดหรือค่ะ ได้ไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเนาะค่ะ ของหนูบ่ได้หวังว่าที่จะเฮ็ดเป็นอิหยังดอกค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อยากเฮ็ดตามกินตามค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ ฟ้าวคักค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ ไปละค่ะ มาเจอกันคลิปหน้า เป็นเมนูอาหารคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ไปละจ้า